ครับสวัสดีครับแฟนหมัดมวยนะครับวันนี้ผมวิเคราะห์วิจารณ์2ช่องช่อง9อัศวิดำ2คู่นะครับแล้วก็ช่อง7สีนะครับส่วนมวยเด็ดนี่ฟังท้ายรายการเลยนะครับไปกันอย่างเร็วคู่แรกเก่งกอกลมเกลียวช่อง9นะครับ4 เบ็ดโลฝ่ายน้ำเงินนี่จงอางดำ40จงอางดำรักเกียรติยิมนะ 40.8 นะครับขาด2ขีด เก่งนะครับจังหวะฝีมือเตะต่อยเคยเห็นไปแล้วนะครับแพ้ลุงกิจเกียรตินาดีนะแพ้เขียวไพลินสอกิติชัยนะครับ มวยคู่นี้นะครับเป็นมวยรอบนะครับเก่งเนี่ยดีกว่านะครับจงอางดำเนี่ยไม่เคยเห็นฟอร์มนะไม่เคยได้ต่อยกลางวันเนี่ยจะเป็นรองนะเล่นไปเก่งกอกลมเกลียวนะครับจะชนะ จงอางดำรักเกียรติยิมนะครับคู่ที่2หนองผือเล็กป๋องไฟฟ้านะ4 เบ็ดโลกับวันชนะลูกหนองยายเทียม42 ลด 1เล่นไปที่หนองผือเล็กนะครับแต่ต่อยดีกว่านะจะชนะวันชนะลูกหนองยายเทียมไปลงลึกในรายละเอียดที่ช่อง7สีเลยนะครับคู่แรกเพชรรุ่งเพชรนิโรธนะครับ ช่างเช้า 120.6 ลด .6 น้ำเงินนี่เพชรดองบีต่อหลักชัยนะ 119.1 ขาด .9 เพชรรุ่งนะครับสองครั้งหลังชนะเหนือสยามเพชรสุภานันท์แล้วเสมอขุนดันเล็กนะครับ ปอสิงห์คำนะครับส่วน เพชรดองบีนะครับ แพ้รักนิรันดร์ดาดานสารคามและแพ้ก้องเมธีแก้วสำริดนะครับเพชรรุ่งนะครับฟิตซ้อมอยู่ค่ายเจ็ดเพชรครับเป็นมวยรอบสูงยาวนะครับ เดินเตะต่อยเข่าค้ำแทงนะแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะฮะ หน้าเสือดีส่วนเพชรน้องบีเนี่ย วันครั้งที่แล้วเนี่ยต่อยแพ้ก้องเมธีแก้วสำริดเนี่ย3 ยกนะครับดูว่า วันนี้รูปร่างจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับเตี้ยกว่าหน่อยนะครับออกไปที่เพชรรุ่งเพชรนิโรธนะครับเข่าปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะเข่าด้วยกันนะครับเล่นเพชรรุ่งจะดีกว่านะครับจะชนะเพชรน้องบีต่อหลักชัยนะครับคู่ที่2โทษทีนะเลดเปิดเพชรรุ่งต่อ 3-2 นะครับเลดนะราคาเลดนะคู่ที่2ยอดหนุมานเทพเกษมนะครับ 126.2 ลด 1.2 ฝ่ายน้ำเงินนี่กุมารเงินเกียรติสมบูรณ์ 126.4 ลด 1.4 ยอดหนุมานนะครับ สองครั้งหลังแพ้เบียร์ไทยสิทธิ์ดาบกรนะแพ้ด็อกจากรงเล็กต่อศิดาชัยนะครับวันนั้นเล็กกว่าส่วนกุมารเงินนะ แพ้ต่อยชัยมงคลต่อสายใต้และแพ้เพชรชุมพลดาบรันสารคามครับมวยคู่นี้นะครับยอดหนุมานหายไปนานนะชื่อเดิมคือเพชรวานอนเอกบางไทรนะครับจังหวะไต่ต่อยซ้าย หนักหน่วงนะครับวันนี้ได้เปรียบรูปร่างหน่อยนะส่วนกุมารเงินเนี่ยต่อยอยู่สม่ำเสมอกว่านะครับ เตะต่อยเข่าปั้มตีนะครับคู่ที่สูสีนะเลทเปิดกุมารกันต่อ 5-4 นะแต่วันนี้ผมอยากจะให้ลองนะลองยอดหนุมานไปนะต้นๆนะลองออกตัวซื้อขายได้นะครับในภาพรวมนะยอดหนุมานนะดีกว่าจะชนะกุมารเงินเกียรติสมบูรณ์นะคู่ที่นะคู่นี้ผมไม่ชอบมากนะแต่เหมาะสำหรับการเล่นซื้อขายนะครับยอดหนุมานนะซื้อขายดีกว่านะครับคู่ที่3นะครับสอนชัยสอยิ่งเจริญการช่าง นะ 126 ลด 1น้ำเงินนี่กวางเงินมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงนะ 125.3 ลดจุด 3สอนชัย2ครั้งหลังชนะเพชรดรงสปาปรับอุดรนะครับ ที่ช่องเจ็ดสีนะแล้วก็ไป ชนะ แพ้10 แสนแล้วไปชนะเพชรดรงที่อุดรอีกครั้งนะครั้งสุดท้ายชนะเพชรสายชนสุวัฒน์พันยางส่วนกวางเงินมราชพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงเนี่ยชนะสายลับจิตเมืองนนท์นะที่ช่อง11แล้วไปแพ้1ล้านเล็ก จิตเมืองนนท์ที่อ้อมน้อยนะครับมวยคู่นี้นะครับวันนี้รูปร่างนะครับสอนชัยได้เปรียบเห็นเลยนะใหญ่กว่าเห็นนะครับ เป็นมวยเข่าปั้มตีฟิตซ้อมอยู่ค่ายเกียรติเพชรนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงหน้าเสือดีส่วนกวางเงินเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะดักเตะต่อยแทงรวดเร็วดีนะครับแต่ว่าดูหน้าเสือจะเป็นรองนะวันนี้ผมชอบไปที่สอนชัยสอยิ่งเจริญการช่างนะครับจะชนะกวางเงินมรพัฒน์หมู่บ้านจอมบึงคู่ขี้นะครับเลทเปิดสอนชัยต่อ 5-4 ครับ คู่เอกของรายการพลกิจสจวิชิต8ริ้ว120 ปอนด์ฝ่ายน้ำเงินนี่ดังสอเพลินจิต 120.2 ลดจุด 2พลกิจนะครับแพ้วันฉลองสิทธิ์ซ้อนน้องนะชนะโชคปีชาสิทธินายกทวีปประพงศ์นะช่องเจ็ดสีส่วนดังเนี่ย ชนะวัชรศักดิ์สิทธิ์ต่อศิลาชัยได้ที่เลย แล้วไปชนะวิสันเล็กสีทานดิสคัฟเวอรี่ที่ลุมพินีนะครับมวยคู่นี้พูดถึงจังหวะฝีมือก่อนนะครับ พลกิจเนี่ยเป็นมวย ครับเข่าเดินค้ำแทงนะเหลี่ยมเข่าเนี่ยหักแทงดีนะส่วนดังเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะต่อยรวดเร็วนะครับเหลี่ยมปั้มไล่แขนเก่งนะรวดเร็วยืนมวยนิ่งนะครับวันนี้ผมอยากจะให้ลองไปที่ดังสอเพลินจิตนะครับเลทเปิดพลกิจต่อ 5-4 เนี่ยน่าลองนะครับซื้อขายออกตัวได้นะครับเล่นดังไปซื้อขายออกตัวนะครับในภาพรวมเนี่ย ปลายๆนะครับคู่นี้จะชนะแพ้ชนะกันไปเนี่ยใครหมดเนี่ยแพ้เลยนะครับผมยังชอบไปที่ดังสอเพลินจิตครับมวยรองนะจะชนะพลกิจสจวิชิต8ริ้วนะครับสำหรับมวยเด็ดวันนี้นะช่อง9เล่นไปที่เก่งกอกลมเกลียวนะครับส่วนช่อง7สีเนี่ยนะฮะเล่นไปที่เพชรรุ่งเพชรนิโรธนะครับในคู่ที่1นะแล้วมวยหน้ารองนะครับคือดังสอเพลินจิตครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่าน เฮงๆร่ำรวยมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับ